อ่าก็เราค่อยหมุน หมุนนะนะหมุนไปตามลูกศร นะให้ขาตะเกียบเนี่ยมันเข้าไปข้างในมันจะได้ประกอบง่ายๆเห็นไหม อ่าอย่างเงี้ย ใช่ไหม สอดเข้ามาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็แบริ่ง สอดเข้ามาตรงนี้ อ่ะ หมุนตามลูกศรเหมือนเดิม นะ หมุนหมุนดูว่ามันมันงับได้เปล่าถ้าเราประกอบถูกเนี่ยมันจะงับแล้วก็หมุนดูนะ นะ สเต็ปต่อมาก็ เราเอาไอ้ตรงเนี้ย ให้มันมาเข้าร่องตรงเนี้ยเห็นนะ เห็นนะ เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ท่านี้ เราขันพอประมาณก่อนใช่ไหมค่อยๆปรับขา ใส่ลำบากแล้วก็หมุนหมุนให้มัน มันวิ่งกลับไปก่อนเข้าไปข้างใน เดี๋ยวนะผมหมุน จะได้ไหมแล้วค่อยหมุนดูว่ามันชนอะไรหรือเปล่า ครับนะสายพานหมุน หมุนนะอ่าหมุนดูสักสองรอบ นะ นี่ ก็ รอบต่อมาก็คือหมุนอันนี้ออกมานิดนึงก็ได้ นี่อยู่ตรงนี้ สำคัญคือจุดนี้นะ อ่าไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดทางเพราะว่าอันนี้มันใส่ได้ทางเดียว ชุดนี้กับชุดนี้ บางทีเราไปล้างทำความสะอาดมันอาจจะ มันอาจจะพลิกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หมุนกลับมาอ่าเอาสามเหลี่ยมขึ้นให้มันสนิทอย่างนี้ นะครับ ข้างหลังข้างหลังนี้นะจะมีสองรู ใส่ ทางนี้ นะครับถ้าใส่อีกทางมันจะไม่เข้าแค่นั้นเอง ใส่ทางนี้ ถ้าใส่ถูกทางถ้าใส่ผิดทางมันก็ ไม่เข้าพอไม่เข้าอย่าไปฝืนนะเดี๋ยวมันเอาไม่ออก ใส่เข้าไป โยกอันนี้กลับหลังมา เนี่ย อ่า แล้วก็ เอาหัวนี้ เข้ามาร่องนี้มาดึงเข้าดึงออกได้ อ่ะ นะ ถ้าหัวนี้มันตกลงไปเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาไว้ทางนี้ อ่าใส่เข้าไป ปุ๊บโอเค อันนี้ปล่อยมาก่อน แล้วทีนี้ก็ ก็มาดูมีหมุดสองตัวนี้ ให้มันตรงกับสองรูนี้ เห็นไหมจะมีรูหมุดอยู่ นี่อ่ะโอเค เดี๋ยวจะไม่ค่อยตรงถ้าตรงมันจะ อ่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ดันตะขอนี้ไปปุ๊บ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ปุ๊บ ก็ล็อก แล้วก็เอามันขึ้นมา หมุนขึ้นมาแล้วก็ดึงออกมาแล้วคล้องลงไป ครับ อย่างนี้นะ ปุ๊บใส่นี้เข้าไป นะครับ เนี่ย อืมปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ครอบให้มันตรงบล็อก เดี๋ยวอ่ะ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป โอเคหลังจากขันพอประมาณให้มันสนิทนะครับเราก็มาหมุนไอ้ที่หมุนนี่ดูว่า mark เราถูกเปล่า นะครับเห็นไหม ถ้า mark เราถูกเนี่ยมันก็จะหมุนได้ ฮะ มันก็ทำงานของมัน อืม ต่อมาก็ใส่ใบพัดก็ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อขันเข้า ปุ๊บ อืม แล้วก็ใส่โถไส้ มันก็มีบาร์ล็อกอ่ะนี่ง่ายสุดแล้ว เราก็แค่ใส่แล้วก็หมุนล็อกเข้ามากึ๊บ ตรงหัวน็อต นะครับ แอบโยกดูไม่หลุด แล้วก็อันนี้ ก็ใส่ไปมันก็มีสลักของมันอยู่ เนี่ยร่องเนี้ยเอาไว้ให้เข้าสลัก แล้วก็หมุนดูอีกครั้งนะครับว่าทุกอย่างทำงานถูกต้อง ปุ๊บนะ อ่า แล้วก็ แล้วก็กดปุ่มสีขาว กดค้างไว้ก่อนถ้ามันไม่หมุนเนี่ยเราก็ดันดันตัวสีฟ้านี่เข้าไป นะบางทีมันอาจจะใส่ไม่จับอย่างนี้ไงนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันอาจจะไม่หมุนเราก็ ใส่เข้าไปกดหมุนหมุนอ่ะมันหมุนแล้วก็โอเค